ท่านประโยชน์คาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานประกรมมรมฐานสมาทานศิลนแล้วในโอกาสต่อน,นี้ไปก็จะขอแนะนำท่านท่างหลายให้ปฏิบัติในประกรรมฐานด้าน พระพระส,ะระสะกิธาคามีสำหรับเรื่องราวของพระโสดาบันก็คิดว่าท่านทั้งหลายคงจะมีความเข้าใจแล้วก็คงจะปฏิบัติได้เพราะเป็นของไม่อยากนักแต่ขอย้ำอีกนิดหนึ่งว่าพระโสดาบันนี่ ยังตัดจีเลตไม่หมดเปลีนได้เพียงว่าผู้เข้าถึงพระรัตนตรยัยมีศีลบริสุทธิ์และก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แต่เรื่องที่จะน่าสังเกตมีอยู่นิดหนึ่งท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงเบโซดาบันตอนนี้จิตมักจะนิยม คำว่าธรรมดาอยู่เสมอในคำว่าธรรมดาก็หมายความว่าเขาจะดา่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเขาจะสันเรินความสะเทือนใจสำหรับท่านที่เป็นสุภสโนดาบันนี่มีน้อยเต็มทีถ้าจะเทียบกับอารมณ์ของปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลสความวันไหวประเภทนั้นไม่มี นื่ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันไม่เป็นหมกบุคคลที่ถือมงคลตื่นข่าวเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่ก็คือกันว่าที่นั่นดีก็ค,คือกันว่าที่นี่ดีพระโสดาบันไม่มีอารมณ์อย่างนั้นมีความมั่นคงอยู่ในข้อวัดปฏิบัติ ที่ตนปฏิบัติได้แล้วแล้วก็มีความมั่นคงในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> ท่านเบอร์โสดาบันจะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าความดีหรือความชั่วผลที่จะปฏิบัติได้หรือไม่ได้เพียงใดนั่นมันขึ้นอยู่แก่ตัวเอง ไม่ใช่ว่าผลใหญ่จะขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ความจริงครูบาอาจารย์มีความสําคัญท่านเป็นคนไม่อกตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ก็จริงแลแต่แต่ว่ามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนนั่นหมายความว่าเราจะดีหรือว่าเราจะชั่ว มันอยู่ที่ตัวของเราถ้าครูบาอาจารย์สอนมาแล้วเราไม่ปฏิบัติตามผลมันก็ไม่มีโกหินนาโถบรรติยาข้อน,นี้หมายความว่าคนอื่นบุคคลเล่าใครเป็นที่จะเป็นที่พึงได้อทาหิสุทันเตนะเมื่อเราฝึกฝนตนของเราดีแล้วไซนาทังลปฏิทุนละพัง เราจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นพึ่งหาได้โดยยากตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัดไว้ี้พระโสดาบันมีความยึดมัน่นด้วยมีความรู้สึกว่าเราจะดีหรือไม่ดีครูท่านสอนมาแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนมาแล้ว พระอริยสงฆ์ท่้นหลายสอนเรามาแล้วแต่หากว่าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามเราก็ดีไม่ได้ฉะนั้นความดีหรือความไม่ดีมันอยู่ที่เราเป็นสำคัญไม่ใช่ว่าอยู่ที่สำนักนั้นสำนักนี้สำนักโน,น้นสำนักไหนไหนก็ไม่มีความสำคัญถ้าเราไม่ดี นีจ่จำพมบาลีนี่ไวสำหรับท่านที่เข้าถึงความเป็นประโูนดาบันคือเป็นพระริยเจ้าขันตนท่านจะมีความมั่นคงในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ดิน้นไม่รนนี่ผมไม่ได้กันท่านนะไม่ได้กันพวกท่านว่าทยาไปทางไหนนะผมห้ามไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่เคยห้ามใคร ในพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันกันจริงๆต่อไปนี้อารมณ์จะต้องใช้หนักกว่าเดิมสักนิดหนึ่งเพราะว่าการจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสกิทาคามีเราเริ่มเดินจุดกัหาพระสกิทาคามีอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระสกิทาคามีมัก พระสกิธาคามีมักนีต้องใช้อารมณ์เพิ่มอารมณ์เพิ่มที่เราจะพึงใช้ก็คือหนึอาสุปกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐานสองรมิหาร4 3. อะไรดีละ่ะสอรมิหารสและ 3. จาคานุสติกรรมฐาน และก็สี่ร่วมด้วยกายคตานุสติจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ระยะก้าวขึ้นไปหาจุดใหม่ก็จะต้องนั่งไล่เบี้ยกันทีละน้อยละน้อยเพื่อความเข้าใจของพวกท่านทั้งนี้เขาก็าอะไรก็ต้องขออภัยดีบางท่านอาจจะคิดว่าแม้พูดอย่างนี้นี่ดูถูกเราเกินไป <c oughs> ดต่ยความจริงแล้วความพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะดูถูกดูหมิ่นพวกท่านว่าทํากันมานานแล้วแค่พระสกิทาคามีเท่านี้น่ะหรือที่เราจะทําไม่ได้และการแนะนํากันก็ไม่ได้หวังว่าจะแนะนําเฉพาะบุคคลผู้ปฏิบัติในชุดนี้เท่านั้นหวังให้คําแนะนํานี่เป็นดําราย,ยาวนานเป็นกว่านี้หลายสิบปีหรือเป็นร้อยปี ดนั้นก็ยะต้องขอพูดละเอียดสักนิดหนึ่งมาตอนนี้เราก็ต้องเร่งรัดก,กันด้านสมาธิให้หนักพอสักหน่อยเนื่นก็ตอนนี้แหละเป็นจุดที่มีความสำคัญเพราะว่าพระสกิทาคามีนี่มีการบรรเทาในราคะความรัก โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นอันว่าการดังสามประการนี้ต้องมีกำลังน้อยสำหรับพระสกิทาคามีผลหากว่าจะพึงเข้าถึงโปรดเข้าใจไว้ด้วยว่าความรู้สึกในเพศรู้สึกว่ามันเกือบจะไม่มี เห็นคนสวยก็เห็นเหมือนก็เห็นซทกศพ <c oughs> เห็นวัตถุที่สวยก็เหมือนเหมือนกับเห็นไม้ผุมันไม่มีความหมายการดิ้นรนในลาบเสการะไม่มีในพระสีทาคามีเพราะกำลังคือความโลภมันตกไปคลานต้มเตียมต้มเตียมเหมือนกับกุก้งใกล้จะตาย อํานายความโกรธความหวั่นไหวในถ้อยคำที่บุคคลปรามาดก็หายากความหลงในสรีระร่างกายทรัพย์สมบัติทันหลายมันก็เปลียเต็มทีอาการอย่างนี้แปลการของพระสีทาคามีผลนี่ผมพูดถึงตอนจบถ้าเข้าศกิธาคามีผลมันเป็นอย่างนี้ สำหรับความรักในระหว่างเพศมันเกือบจะหมดความรู้สึกถ้าส่วนใหญ่ขอ็งอารมณ์ัาหมดความรู้สึกแต่บางครั้งนานๆมันก็โผล่หน้ามานิดหนึ่งฉะนั้นท่านที่เข้าถึงพระสกิทาคามีนี่บางทีเผลอคิดว่านี่เราเป็นพระอนาคามีเสีแล้วหรือ ตอนนี้คุยสู่กันฟังต่อไปก็จะขอนำวิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติตอนนี้ต้องรักอารมณ์สมาธิให้มากแต่ก็จงอย่าให้มากเกินไปถึงก็เป็นโรคเส้นประสาทไปง่อยเปรียดเสียขาอดอาหารการบริโภคเคร่งครีกเกินไปอย่างนี้ไม่มีผล แทนที่จะมีคนก็กลายเป็นของมีโทษวิธีปฏิบัติในตอนนี้ก็หมายความว่าเริ่มต้นเราอาจจะใช้อารมณ์พิจารณาอาสุภอสุภสัญญาเอาอาสุปกันเสียก่อนพิจารณาด้านอาสุภสัญญาก่อนก็ได้หรือว่าเราจะเริ่มต้น ในการจับอนาปานุสติกรรมฐานจับลมให้ใจเข้าออกโดยเฉพาะหรือว่าจะควบคู่กับพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้พยายามทำสมาธิให้ลมใจมันสบายให้มีความเข้มแข็งในอารมณ์ความเข้มแข็งในอารมณ์นี่ไม่เหมือนอารมณ์กับคนโกรธ อารมณ์ของคนโกรธในเข้มแข็งในด้านของความชั่วความเข้มแข็งในด้านของการแยกก้าวเข้าไปสู่พระสิกขาพร,พรา,ามีเป็นความเข้มแข็งด้านดีคืออสงนานาปานุสติกับพุทธานนุสติกรรมฐานให้จิตมีอารมณ์โปรง่งมีความสบายใจเย็น อย่ารีบอย่าร้อนรู้ว่าท่านจะพิจารณาในด้านอาสุปกรรมฐานไปเลยก็ได้ถ้ารมใจยังเป็นเช่นนั้นตอนนี้ไปผมก็อยากขอพูดถึงวิธีที่ปฏิบัติในยามปกติเราพยายามลืมเสให้หมด ลืมว่าคนนั่งเขาว่าเราคนนี้คนด่าเราคนนั่งเขาเกลียดเราคนนี้เขารักเราคนนั่งเขาสันเสริญเราอารมณ์คุณโมทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ในโลกธรรมลืมมันเสียมันจะมีลาบหรือไม่มีลาบก็ช่างมันลาบมีแล้วมันจะหมดไปก็ช่างมัน ยศถาบรรดาศักดิ์เขาจะให้หรือไม่ให้ก็ช่างมันลืมมันอารมณ์อย่างนี้ลืมมันเมื่อได้ยศมาแล้วเขาจะเลือกคืนไปก็ช่างมันหรือว่าการสรรเสริญนินทาจะมาจากทางไหนก็ช่างมันความสุขความทุกข์อารมกายทางกายทางใจไม่มีความสำคัญสำหรับเรา เราลืมโลกกระทำแปปรายการเสียจงพยายามลืมฝึกลืมอย่าสนใจนึกก็ลืมคำปรมามมทแทั้งหลายลืมอารมณ์ของความชั่วที่คิดว่าผู้ใหญ่ไม่ดีลำเอียงคนนั้นรักคนนั้นมากรักคนนี้มากคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นพูดไม่ถูกใจเราคนนี้เอาใจเราลืมมันเสีย เพราะว่านั่นเป็นอารมณ์แห่งความเลวเนืออารมณ์ของนิวรณ์ห้าตอนนี้นิวรณ์ห้ายังควรใจอยู่การไม่ฉันทะรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศความโกรธความพยายามบาัตอารมณ์ฟุ้งซ่านอยากจะได้อย่างนั้นอยากจะวิเศษอย่างนี้คนนั้นดีคนนี้ชั่วลืมเซ่หมด ถ้ารณมเรายังมีอย่างนี้เรามันก็เลวเราถ้าเรายังรู้สึกว่าคนอื่นเขาชั่วก็สแสดงว่าเราชั่วมากเพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราดีแล้วไม่มีใครชั่วเพราะว่าเรายอมรับนับถือกฎข้งกรรมอะไรจะมีชั่ว เรายัางนินทาว่าร้ายพวกคนอื่นนั่นเรายัางชั่วยอยู่อาการอย่างนี้จนลืมเสยหมดต่อไปเราก็เกาะติดอารมณ์ความจริงปฏิปทานี้เป็นปฏิปทาของฝ่ายที่เขากำลังลุกรานประเทศเขาใช้ถ้าเขาใช้ในการรบตอนนี้เราก็รบเหมือนกัน เรารบกับกิเลสเราก็เป็นทหารเหมือนกันทหารเข้ารบเราก็เป็นทหารเป็นทหารในกองทัพธรรมซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นจอมทัพนี่เมื่อในเมื่อเราลืมจุดนั้นลืมจุดเสียแล้วก็เกาะติดเกาะติดจุดดีเราก็มานั่งพิจรารณากายของเรา ว่าโอหนอกายของเรานี้มันจะทรงอยู่ได้สักกี่วัน <c oughs> วันคืนล่วงไปล่วงไปชีวิตของเราก็ล่วงไปตามกายความหมายในชีวิตไม่มีสำหรับเราเพราะชีวิตนี้มีสภาพเหมือนกับผีหลอกร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ วัตถุธาตุทั้งหมดมันมีสภาพมันเพีหลอกหลอกตรงไหนเกิดมาเป็นเด็กโตขึ้นมาทีละน้อยด้นน้อยมันก็หลอกเรา <c oughs> หลอกให้เราเห็นว่าโตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะร่างกายสมบูรณ์นึงถึงความเป็นหนุ่มสาวมีความเปล่งปลังตอนนี้มีความปรารถนากันมาก มืงอรักกูกูรักมืงออยากจะเข้าเคลียอยู่เป็นคู่สามีพัญญาซึ่งกันและกันตอนนี้อารมณ์เราก็หลอกอีกหลอกอยังไงหลอกเห็นว่าเขาสวยหลอกเห็นว่าเขาดีหลอกเห็นเขาเขาน่ารักก็มีร่างกายสะอาดสดใสนั่นหลอกร่างกายของใครมันดี ร่างกายของใครสวยร่างกายของใครสะอาดมันมีที่ไหนคนทุกคนมีไหมที่ใครไม่มีอุจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสเลดน้ำลายที่มีอยู่ภายในร่างกายบอกวันทีด้วยว่าร่างกายของใครเขามีอยู่บ้างร่างกายเรามีไหม ร่างกายเขามีไหมถ้ามันมีเหมือนกันร่างกายมันก็สุปรกเหมือนกันแล้วทำไมเราจะไปหลงรักกับสิ่งที่มีสภาพสุปรกมันเลวแสนเลวนี่ยอารมณ์นี่เราต้องเกาะติดเกาะติดอารมณ์ให้ทรงตัวว่าร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความสุปรก และมันก็หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้มีความเสื่อมมีความสุดมีความโทมไปทุกวันทุกวันไม่ช้ามันก็จะมีสภาพพลันตายเราตายเขาตายาการตายนี่ความจริงจิตไม่ได้ตายแต่กายมันตายก็ช่างเถอะเ่าบ้านเขาถือเราถือเขา เราก็คิดว่าเอ๊ะเราก็ตายเขาก็ตายเอ๊เราก็สุกกรกเบิเขาก็สุกกรกบมองดูร่างกายนี้มันมีอะไรเป็นเครื่องนิมิตเครื่องหมายที่จะทรงไว้สิ่งความดีหาไม่ได้ไม่มีไม่มีสภาพใดปรากฏทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเพราะว่า ธาตุสี่ที่มันคงเข้ามาเป็นร่างกายแบ่งแปรการ32มันเคลื่อนไปหาความพังเป็นปกติสภาวะของมันเป็นอย่างนี้แล้วมันมีอะไรไหมที่เราควรจะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราต่อไปที่เรามีความหมายมั่นปั้นมือว่าร่างกายนี้จะทรงตลอดการตลอดสมัย คนที่เรารักวัตถุที่เรารักที่เราปรารถนาคิดว่าเขาผู้นั้นจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยเวลาที่เรารักเลือกคนสวยที่เราพอใจแล้วก็ไปดูหรือเปล่าว่าคนที่เขาเคยสวยมันแล้วแล้วก็หมดสวยมันมีบ้างหรือเปล่าคนที่มีวัยเลยไปแล้วเนี่ยเขาสวยไหม ถ้าเรารักลูกสาวเขารักลูกชายเขาแล้วก็ดูพ่อดูแม่ดูปู่ย่าตาย,ยายของเขาว่าแต่หากว่าสภาวะของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาหาเรื่องแต่งงานไม่ได้เพราะแก่โครกแก่ครากแบบนั้นไม่มีใครเขาแต่งงานด้วย สิ่งนี้เขาจะแต่งงานด้วยก็ต้องเป็นคนสวยคนดีมีร่างกายแข็งแรงพอมีความเอิบอิ่มของขันห้าแต่เวลานี้เรากำลังรักลูกหญิงลูกชายของเขาอยากจะได้มีคู่ครองเป็นว่าร่างกายของเขาสงา่าผ่าเผยมีความสวยสดงดงามเฉพาะสตรีมีความอ่อนช้อยหน้าหวานพูดดีพูดไพเราะ เสภาพอย่างนี้ที่เรามองเห็นมันหลอกหลอนเราเองใครหลอกเราหลอกไม่ใช่ชาวบ้านเขาหลอกเราหลอกเขาเขาหลอกเราต่างคนต่างหลอกกันร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกรปรกข้างในไม่ต่างกับส้วมเคลื่อนที่ ร่างกายสุภาพบุรุษสตรีที่เรารักก็มีสภาพเหมือนกันแต่เราก็ตั้งหน้าตั้งตาหลอกคนอืน่นเอา,าผ้าผ่อนท่อนสมยัยเครื่องแพรพันนันหลายเมื่อห่มกายให้มันเก๋แต่งหน้าแต่งผมแต่งเนื้อแต่งผิวแต่งพันแต่งไปหาความทุกข์ไม่ใช่แต่งไปหาความสุข เป็นอันว่าเราจะทำยังไงก็ตามเขาจะทำยังไงก็ตามร่างกายมันก็โสมเข้าไปหาคนที่แก่กว่าเราอยู่เสมอในเมื่อร่างกายมีสภาพอย่างนี้ในที่สุดไปถามมนุษย์ตนใดที่ว่ามีอายุมาถึงกดปีล้านปีมีไหมมันก็ไม่มี ไปถามคนทุกคนที่ว่าปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปถึงโทษเถิดมีไหมเขาจะบอกว่าญาติของเขามีแล้วก็ไปถามตัวเขาอีกทีว่าญาติผู้ใหญ่ของท่านมีเวลานี้ท่านมีชีวิตอยู่บ้างหรือเปล่าเขาก็จะบอกว่าตายไปหมดแล้วนี่เป็นกฎข้อความจริง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพิสุสมเณีนจะต้องคิดถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่วาร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีวัตถุธาตุทั้งหมดคนดีไม่มีอะไรจีรัง,ย,งยั่งยืนมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความแปรปรวนไปในทรรกลาง มีการสลายตัวไปในที่สุดในร่างกายของแต่ละร่างกายก็เต็มไปด้วยความสุกสโรกกสโครคมันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเสียจริงๆงท่านขอบันดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงวันนี้ว่ากันแค่อสุภกรรมฐานอย่างเดียวพอพิจารณาอาสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ มิจรณาให้เห็นปรงให้เห็นเกาะติดมันจริงๆเกาะติดมันจริงๆเกาะติดตามสภาพความจริงของมันลืมอารมณ์หลังที่เรามีความหลงเห็นคนสวยพยายามไปดูทั้งบ้านในเวลาที่เขาไม่แต่งตัว ไ่ดูใเวลาที่ก็ถ่ายอุจาระปัสสาวะมันน่ากินน่าดื่มไหมนั่นในคนสวยที่เราคิดว่าสวยก็คือคนสวยมันจะสวยตรงไหนแต่ไม่ได้ความสกปรกจะเอาคำว่าสวยมาจากไหนถ้าจะถามว่าคนสวยคือใครก็คือเรา เรามันสวยเพราะว่าเห็นคนที่สุกปบลกหาว่าเป็นคนสวยเห็นคนที่มีสภาวะร่างกายไม่สมง่ว้ถึงความจีรัางย่างยืนหาว่าย่างยืนเขาเป็นเช่นใดเราก็เป็นเช่นนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเรายังจะโง่เข้าไปรักร่างกายที่มีความสวยสดงดงามตามที่เราคิดด้วยความโง่อีกหรือ เราจะหลงในวัตถุที่เขาแต่งในสีสันวันนาะเห็นว่าสวยสดงดงามแต่เนื้อแท้จริงๆมันเต็มไปด้วยความผุพังเก่าคําคร่าภายในมันเดินทางเข้าไปหาความสันหลายตัวของมันเรายังพอใจหรือ,อยังไงเป็นอันว่า รงอารมณ์ใจคิดไว้อย่างนี้ว่าร่างกายของเราก็ดีของเขาก็ดีมันเต็ม,มไปด้วยความสุขสงบและก็ยังไม่มีการจีรังย่างยืนมันสุดมันโสมมันจะสลายตัวไปทุกวันในที่สุดเราก็กลายเป็นผีที่ไม่มีใครปรารถนาเมื่อนาปานุสติกรรมาานคือรมปลานสิ้นไปใครเราเขาจะต้องการ ดูตัวอย่างนางสิดีมาสวยแสนสวยแต่เด้ว,ว่าพอตายแล้วสามวันองค์สมเด็จพระทรง์ทันบรมศาสนดาทรงนำพระไปะเยี่ยมไปเยี่ยมศพคำว่าการเยี่ยมศพของพระพุทธเจ้ามีความหมายที่ให้บรรดาพระท่านหลายมีความเข้าใจในขันห้าว่ามันสุขปรก ในที่สุดประกายขายนางสิริมาพันบาทพันกหาบณะนะไม่มีใครซื้อให้ยกให้แบบเปล่า,ลานางเน่าแล้วไม่มีใครซื้อยกให้และแถมเงินให้หนักอีกก็ไม่มีใครซื้อนั่นเพราะอะไรตอนที่นางสิริมามีลมปรานเธอเป็นหญิงที่มีความสวยงามมากเป็นที่ต้องตาต้องใจเขมรดาแขกเมืองทันไล แต่ว่าตายไปแล้วสามวันมีสภาพอย่างนั้นสำหรับการพิจารณาแบบนี้ขอท่านทั้งหลายทำใจสลับกันระหว่างสมาธิกับการพิจารณาถ้าพิจารณาแปอารมณ์สั้น,นเราก็ถอยหลังเข้ามาจับอารมณ์ให้ทรงตัวคือทิ้งการพิจารณาเสียมาจับอนาปานุสติกับผู้ทานุสติควบกัน สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ในที่สุดจิตใจของพวกท่านก็จะเกาะติดอยนในอารมณ์ขอาอสุภกรมกรมกรรมฐานกับกายคตานุสติและสก,กายทิฐิเป็นตัวตัดกิเลสในด้านของราคะจริตคือการมาราคะจะค่อยๆสลายตัวไป และขอยห้ทนานหลายจนลืมความหลังที่เราเห็นว่าทุกเสียงทุกอย่างในโลกมีความจริรังยั่งยืนมีความสวยสดเงามที่เราน่ารักน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจจงทำกำลังใจท่านยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงตามที่กล่าวมามองดูเวลาก็าหมดเส็จแล้วสำหรับวันนี้สำหรับอสุป,ปสัญญากัาบกายยกตานนสติ กับสกายาทิทิวันนี้ก็ขอ,อยุติว่แต่เพียงเท่านี้ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูดลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวานาและพิจรารณาตามอัธยาศัยจึงกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นภาวะอสมควรสำหรับท่านสวัสดี